กราบบุญบารมีในเจ้าพระคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินทโร วัดธรรมมงคล เถาบุญญานนท์วิหาร สุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่ง กรุงเทพ สมเด็จผู้เปี่ยมล้น เมตตา พระญาณเปี่ยมกรุณา มากล้น วชิโรดมนำพา งานเด่น อัศจรรย์ จิตตานุภาพท่วมท้น ทายทายุคสมัย หลวงพ่อก่อเกิดเกื้ออุทิศตน วิริยังชุบใจชน เย็นยิ้ม สิรินทโรเลิศคน งามเด่น สมาธิคุณ ธรรมมงคลรสลิม ดังฟ้า โปรยฝน ประทีปธรรมส่องฟ้าทั่วธานี เด็กไทยล้วนเปรมปรี ทั่วลา ชุ่มเย็นพื้นปฐพี แสงสว่าง ยุวชน ภูมิแผ่นดินเด่นกล้า เบิกฟ้า มหากุศล ครูสมาธิเรื่องรุ่งขจรไกล หลวงปู่มั่นเกียรติเกรียงไกร ทั่วลา ภูริทัตโตไทย สืบแก่นปฏิปทา มุตโตไทยแจ่มฟ้า ชื่อกองศรีสยาม พระราชญาณกวี ปิยโสภณ วัดพระรามเก้า กาญจนาภิเษก กรุงเทพ ออกเมรุมาตร ณ วัดเทพศิรินทร์ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบเจ็ดนาฬิกา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัปปมาโดอะมะตังปะดัง ปะมาโดมัจจุโนปะดัง อัปปมัตตานะมียันติ เยปะมัตตายะธามะตา ติณบัดนี้ จักแสดงพระสัทธรรมเทศนาพรรณนาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมบูชา พระคุณอันประเสริฐ ในเจ้าพระคุณสมเด็จ พระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังค์สิรินทโรผู้เป็นที่รักยิ่ง ผู้เป็นที่เคารพผู้เป็นที่เทิดทูนบูชายิ่ง ของเราทั้งหลาย เนื่องจากพรุ่งนี้จะเป็นวันสำคัญ นั่นคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนาง เจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนิน ไปพระราชทานเพลิงศพ หลวงพ่อของเราที่วัดเทพศิรินทร์ เป็นวันประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็ได้มีโอกาสมา แสดงธรรมแก่ญาติโยมทั้งหลายก็จะได้กล่าว ธรรมกถาพอสมควรแก่เวลา ขอให้ท่านทั้งหลายนั่งให้สบายไม่ต้องประนมมือก็ได้ ทำสมาธิในการฟัง เรื่องของหลวงพ่อวิริยังค์เนี่ย แต่ละคนก็จะมีแง่มุม ที่พูดถึงท่าน แตกต่างกันออกไป หลวงพ่อมีบุคลิกลักษณะพิเศษ หลายอย่าง ความศักดิ์สิทธิ์อภินิหาร ที่ไม่สามารถจะสัมผัสได้ ด้วยตนเอง แต่บางคนก็สัมผัสได้เวลามีวิกฤตเช่นเจ็บไข้ได้ป่วย หลวงพ่อก็จะแสดงอภินิหารไปบำบัดเยียวยารักษา บางครั้งบางทีคำสอนของหลวงพ่อ ก็เป็นคำสอนธรรมดาธรรมดา แต่ทำไมจึงให้ผล เป็นที่น่าอัศจรรย์ หลวงพ่อ วิริยัง เคยเล่าให้ฟัง ตอนที่ไปอยู่กับหลวงปู่มั่น ท่านบอกว่า วิริยัง อยากจะไปสอนคนต่างประเทศ คนชาติอื่นๆใช่ไหมล่ะ ครับผม ถ้าอยากจะไปสอนคนชาติอื่นนะ วิริยัง ให้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีแล้วก็สอนในสิ่งที่เขาทำได้ เป็นไปได้ และหลวงพ่อ ก็ปฏิบัติตาม คำสอนของหลวงปู่มั่น มันเป็นคำแนะนำที่น่าอัศจรรย์มากง่ายมาก ท่านบอกว่าท่านขบคิดอยู่นาน ว่าทำอย่างไรคนจะเข้าใจคำสอนในพระพุทธศาสนา อะไรที่เขาไม่เข้าใจเราอย่าไปสอนให้สอนในสิ่งที่เขาเข้าใจ ใครที่เขายังไม่เข้าใจ ก็หาวิธีสอนให้เขาเข้าใจ ก็เลยเกิดยุทธศาสตร์ขึ้นมา หลวงพ่อวิริยังท่านจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่าทำอะไรก็ตามต้องมียุทธศาสตร์ เป็นคำพูดติดปากของหลวงพ่อ ที่บอกกับลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดว่า ถ้าไม่มียุทธศาสตร์แล้วทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ยุทธศาสตร์ของหลวงพ่อคืออะไรเขียนหลักสูตรครูสมาธิ หลักสูตรครูสมาธิเนี่ยเป็นหลักสูตรที่ทำให้หลวงพ่อ นำคำสอนในพระไตรปิฎกที่ว่ายากยาก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ที่ว่ายากยากมีจำนวนมาก สี่สิบห้าเล่ม ใครจะไปอ่าน หนังสือในตู้พระไตรปิฎกส่วนมากก็ปลวก ท่านบอกว่าปลวกเนี่ยมันกินมันอ่านมันเกิด เป็นเทวดาบนสวงสวรรค์หมดแล้ว แต่พวกเราเนี่ยไม่ได้อ่านหรอกท่านก็เอามาย่อย คำสอนในพระพุทธศาสนาเนี่ย ก็คือศีลสมาธิปัญญา หลวงพ่อท่านก็บอกว่า สิ่งสำคัญที่สุดระหว่างศีลสมาธิปัญญาเนี่ย มนุษย์ทุกคนต้องการสติอะไรล่ะ คือสิ่งที่ทำให้เกิดสติท่านบอกว่าสมาธิ ศีลกับปัญญาเนี่ยยังไม่เกิดสตินะ แต่สมาธิเนี่ยทำให้เกิดสติ ถ้ามีสติก็จะไม่ประมาท ผู้ใดไม่มีสติผู้นั้นก็จะประมาท ผู้ใดไม่ประมาทผู้นั้นก็ชื่อว่า ไม่ตายผู้ใดประมาทก็ชื่อว่าตาย พระพุทธองค์ก็ตรัสสอนอย่างนี้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเราจะเห็นว่าคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย เป็นคำสอนขั้นพื้นฐานจริงๆท่านบอกว่าเอาพระสอนพระ เอาพระสอนโยม กับเอาโยมสอนโยมเนี่ยได้ผลแตกต่างกันนะ อาตมาก็เคยกราบเรียนหลวงพ่อว่า ทำไมเวลาที่เปิดหลักสูตรครูสมาธิสาขาต่างๆจึงให้พระไปเรียนน้อยกว่าโยม ถ้ามีโยมเรียน ร้อยคน ก็จะมีพระได้แค่สองรูป หลวงพ่อบอกว่าพระไม่จริง พระเหลาะแหละพระไม่เอาจริง ประเดี๋ยวญาติโยมเขาจะ ดูแคลนพระ เพราะฉะนั้น เอาไปแจมนิดหนึ่งก็พอ จะได้ไม่เสียหายมาก <laughs> ดูเหมือนว่าท่านจะพูดทีเล่นทีจริง นั่นหมายความว่าพระลูกพระหลานเนี่ย ก็เรียนหนังสือ หลักสูตรครูสมาธิกับหลวงพ่อ ได้เหมือนกัน ท่านเคยสอนพระล้วนๆแต่ว่าปรากฏ ผลไม่เท่ากับสอนญาติโยม เพราะญาติโยมเวลาเอาอะไรแล้วเนี่ยเอาจริง เขาเจอทุกข์จริง เขาเจอสุข จริง เขาทำจริง เขาขาดทุนจริงได้กำไรจริง ถ้าเขาไม่จริง เขาสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้ ถ้าเขาไม่จริงเขามีธุรกิจของเขาไม่ได้ เขาสร้างบ้านปกครองสามีภรรยาลูก สร้างตึกสร้างโรงเรียนสร้างโรงแรมใหญ่โตมโหฬารมีพนักงาน มีโรงงานเป็น ต้องดูแลคนเป็นร้อยเป็นพันคนถ้าไม่จริงทำไม่สำเร็จ พระเรา เอาพอประมาณ ยังไม่มีความทุกข์มากยังไม่มีความรับผิดชอบมากเพราะฉะนั้นสอนคนที่มีความรับผิดชอบมาก จะได้ผลเป็นที่น่าพอใจ เพราะฉะนั้นหลักสูตรครูสมาธิเนี่ย จึงเป็นหลักสูตรที่ต่อเนื่องมาจากพระเดชพระคุณ หลวงปู่มั่นของเราบอกเอาไว้กับหลวงพ่อวิริยังว่าวิริยังให้สอนคนกรุงเทพ ให้สอนในเรื่องที่เขาอยากจะรู้แล้วเอาไปปฏิบัติได้ ถ้าอยากจะสอนคนต่างประเทศ ก็ให้เรียนรู้ภาษาของเขาแล้วก็ไปสอนสิ่งที่เขานำไปใช้ประโยชน์ได้ ท่านก็มาคิด ว่าอะไรล่ะ ที่คนต่างชาติต้องการมากที่สุด อะไรล่ะที่คนกรุงเทพต้องการมากที่สุด เงินทองข้าวของเศรษฐีก็หาได้ ทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองต่างๆเศรษฐีหาได้หมดเลย เรือน ชานบ้านช่อง เกียรติยศเกียรติศักดิ์อำนาจวาสนาบารมี เขาหากันได้หมดเลย แต่สิ่งหนึ่งที่คนเหล่านั้นหาไม่ได้คืออะไร คือความสุขภายในความสงบภายใน ความสุขภายในนี้แหละ มันเป็นสิ่งที่หลวงพ่อท่านบอกว่าเราต้องเอาไปให้เขา มันมีอยู่ในพระพุทธศาสนาและจุดบ่มเพาะก็คือสมาธิ ถ้าใครทำสมาธิจนถึงปีติได้เมื่อไหร่เมื่อนั้น ปีติตัวนี้มันจะไปแก้ไขบำบัดเยียวยา ความทุกข์ทั้งปวง บางคนร่ำรวย แต่ถูกฟ้อง ถูกขึ้นโรงขึ้นศาล บางคนมีอำนาจแต่ถูกนินทาถูกใส่ร้าย บางคนมีบุญวาสนาใหญ่โตมโหฬาร แต่ว่าเต็มไปด้วย ข้อระแวงสงสัย ไปไหนมาไหนถูกแวดล้อมห้อมล้อมไปด้วย ผู้อารักขาหาอิสรภาพไม่ได้เลย นี่เห็นหรือยัง ว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยก็คือ ความ สงบสุขความร่มเย็นของชีวิต เพราะฉะนั้นหลวงพ่อเขียนหลักสูตรครูสมาธิสองร้อยชั่วโมงขึ้นมาเนี่ยญาติโยมที่มานั่งอยู่ตรงนี้ก็คงจะได้เรียนกัน ทุกคนแล้ว ถ้าไม่มีหลักสูตรครูสมาธิขึ้นมา อาตมาภาพเชื่อมั่นว่า ชีวิตหลวงพ่อ ก็จะไม่มีคนรู้จักมาก อาจจะรู้จักในฐานะเกจิอาจารย์รูปหนึ่ง อาจจะรู้จักในฐานะ หลวงปู่หลวงพ่อธรรมดา ที่มีบุญวาสนาบารมี แต่พอท่านเขียนหลักสูตรครูสมาธิขึ้นมาแล้วเนี่ย ทุกคนนำไปเรียนไปปฏิบัติ ไปขัดเกลาจิตใจของตัวเองแล้วสัมผัสผล เกิด เป็นความสุขภายในขึ้นมา จึงทำให้เกิดมีสาขาต่างๆขึ้นมาทั่วทั้งประเทศ นี่คือสิ่งที่น่าอัศจรรย์มาก ญาติโยมรู้ไหมว่าหลวงพ่อเนี่ย ก่อนหน้าที่จะมาเขียนหลักสูตรครูสมาธิหลวงพ่อทำอะไรรู้ไหม พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จของเราเนี่ย สร้างโรงเรียน เด็กเล็ก สร้างโรงเรียนสามเณร โรงเรียนสามเณรโรงเรียนเด็กเล็กของท่านเนี่ยมีมากมายเป็นหลายร้อยโรง กระจายอยู่ทั่วทั้งประเทศท่านบุก เรื่องการศึกษาก่อนใครๆ ท่านบอกว่าพระภิกษุสามเณร ที่จะมาบวชจะต้องมีที่เรียนหนังสือ เด็กเล็กๆเกิดมาใหม่ ไม่มีคนดูแลไม่มีคนอบรมไม่ได้ จะต้องมีคน ดูแลอบรม ศูนย์เด็กเล็ก ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ของเราเนี่ย เกิดขึ้น เมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว น่าอัศจรรย์ไหมว่าท่านทำล่วงหน้าก่อนใครๆโรงเรียนพระปริยัติธรรม ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสร้างเอาไว้เมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว บัดนี้ได้เป็นโรงเรียนที่ยิ่งใหญ่ ขยายโอกาสออกมาเยอะแยะมากมายเช่นวัดชูจิตธรรมารามวังน้อย วัดไผ่ดำ จังหวัดสิงห์บุรี และวัดอื่นๆอีกมากมายวัดพลองพลอยนี่ก็ใช่ ให้ภิกษุสามเณรคนยากลูกคนยากคนขาดโอกาสเนี่ย มาเรียนหนังสือ เข้ามาในกรุงแล้วมาเรียนหนังสือ ส่วนคน ระดับมีอันจะกินมีฐานะ ไม่ต้องส่งลูกมาเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรมหลวงพ่อ แต่พ่อแม่ของเขาเนี่ย ส่งลูกไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์แล้ว ถ้าหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่อาตมาภาพเชื่อมั่นว่า หลวงพ่อจะสร้างโรงเรียนอินเตอร์ สำหรับเด็กๆทั่วไป เป็นโรงเรียนอินเตอร์ โรงเรียนนานาชาติของวัดธรรมมงคลหรือวัดของศรีรัตนธรรมารามแห่งนี้อย่างแน่นอน หลวงพ่อทำได้ หลวงพ่อมีเครือข่ายมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมาย มีผู้สนับสนุนจำนวนมากสามารถที่จะสร้างโรงเรียนนานาชาติภายในวัดของเราได้ เรียนทั้งเด็กทั่วไป ทั้งลูกเศรษฐี เรียนทั้งภิกษุสามเณร หลวงพ่อรู้ว่า พระภิกษุสามเณร ในสาขาของท่าน ท่านได้เน้นไปที่โรงเรียนพระปริยัติธรรม คือมัธยมเป็นหลัก พออายุมากเข้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็หันกลับมา ส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมสายนักธรรมบาลี นี่ อย่างวัดธรรมมงคลเนี่ยเน้นปริยัติธรรมสายสามัญมัธยมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่พอมาวัดศรีรัตน์ เน้นปฏิบัติเน้นพระกรรมฐานและอีกส่วนหนึ่ง เน้น มหาหลักสูตรมหามาแล้วตอนนี้ ซึ่งพวกเราก็ได้ท่านอาจารย์อภิชัยเนี่ย อาจารย์ใหญ่มาเป็นอาจารย์ใหญ่อาจารย์ดนัยมาเป็นอาจารย์ใหญ่สอนที่นี่ ปรากฏผลเป็นที่น่าพอใจ มีภิกษุสามเณรสอบได้จำนวนมากในแต่ละปี เป็นเมล็ดผลที่เกิดจากความดำริความตั้งใจของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อาตมาภาพเล่าเรื่อง เล็กๆน้อยๆให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเนี่ย มันเป็นเกร็ดความรู้ที่มีความสำคัญมากว่า หลวงพ่อมีวิสัยทัศน์มองไปทั้งข้างหน้า มองไปทั้งข้างหลังมองข้างล่างและยังมองข้างบน มองซ้ายมองขวา หน้าหลังล่างบนซ้ายขวา พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จของเราเนี่ยมองรอบด้านเลยนะ และยังไม่มีอะไรที่หลวงพ่อยังไม่ได้ทำ ถ้าจะมีก็น่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาติสำหรับพระภิกษุสามเณรนี่แหละ ซึ่งอาตมาภาพเชื่อมั่นว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอยากให้เกิดขึ้นในอนาคต เพื่อให้ภิกษุสามเณรของเราเนี่ยมีที่พึ่งมีที่เรียน ยังไม่ต้องส่งพระภิกษุสามเณรไปเรียนต่างชาติ ไปเรียนยุโรปอเมริกา ไปเรียนหลักสูตรต่างๆยังไม่ต้อง ในขณะที่เรามีโรงเรียนพระปริยัติธรรมเกิดขึ้นจำนวนมาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ดีใจ ที่ได้เห็นลูกหลานคนยากคนจน กลับเข้ามาสู่แวดวงกาสาวพัส ญาติโยมทั้งหลายเชื่อไหมว่า คนเหล่านี้แหละที่เติมเต็มวัดไม่ให้ร้าง คนเหล่านี้แหละที่เติมเต็มศาสนาไม่ให้โรย เมื่อวัดไม่ร้างศาสนาไม่โรย พวกเราทั้งหลายก็มีที่ทำบุญ มีคนที่ดูแลพระศาสนาต่อไป จากเด็กน้อยๆสามเณรตัวน้อยๆที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเลี้ยงเอาไว้เนี่ยวันหนึ่งข้างหน้า จะเจริญเติบโตขึ้นมา เป็นสมเด็จพระราชาคณะเป็นเกจิอาจารย์เป็นเจ้าคณะผู้ปกครองหรือเป็นพระกรรมฐานที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ที่สามารถสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาได้อาตมาภาพเชื่อมั่นเหลือเกินว่า งานที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยท่านทำไปทำมาตลอดระยะเวลาหนึ่งร้อยปี จะมีคนต่อยอด สืบสานต่อยอด สานต่อให้เกรียงไกรดั่งเพลงที่ท่านได้แต่งเอาไว้อาตมาภาพเชื่อมั่นเหลือเกินว่าหลวงพ่อไม่ได้ตายจากพวกเราหลวงพ่อทำงานอย่างไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทก็ไม่ตาย เมื่อประมาทจึงตาย บางทีตายเนี่ยก่อนตายถ้าประมาท แต่ถ้าไม่ประมาทแม้ตายแล้วก็ชื่อว่าไม่ตายชื่อเสียงเกียรติคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อยิ่งนานวันจะยิ่งหวนหอมทวนลมไม่มีใครที่จะเทียบได้ดูอย่างตัวอย่างของหลวงปู่มั่นของเราฉลองหนึ่งร้อยห้าสิบปีผ่านไปหนึ่งร้อยห้าสิบปีชาตกาลหลวงพ่อหลวงปู่มั่นของเราผ่านไปได้เป็นบุคคลสำคัญของโลกยูเนสโกรับรองเป็นบุคคลสำคัญของโลกนี่อยู่ในป่านะ อยู่ในภูเขานะ อยู่ในถ้ำอยู่ในป่าในภูเขา ไม่ได้สร้างอะไรเลยหลวงปู่มั่นเนี่ยสร้างแต่คนอย่างเดียว สร้างแต่พลังแห่งธรรมะไว้ในจิตใจของลูกศิษย์ลูกหาเท่านั้น โบสถ์วิหารไม่ได้สร้างกุฏิก็หลังเล็กๆ หุบเขาป่า ไม้ หุบเขาป่าไม้นั่นแหละ คืออาคารเรียน ของพระเดชพระคุณหลวงปู่มั่น ศรัทธาของประชาชนนั่นแหละ คืองบประมาณแผ่นดินในการพร่ำสอน ผลประกอบการของท่านก็คือมรรคผลนิพพาน ประชาชนมีความสุขความร่มเย็น เห็นหรือยังว่า หลวงปู่หลวงพ่อของเราเนี่ยไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดิน มาสร้างอะไรเลยแต่สร้างจากศรัทธาของผู้คนทั้งหลาย แม้แต่อาคารหลังนี้อุโบสถน้ำหลังนี้ ก็เกิดจากศรัทธาของประชาชน ดินแต่ละ ตารางนิ้วก็เกิดจากศรัทธาของประชาชน ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศล้วนเกิดจากศรัทธาประชาชน ประชาชนศรัทธาเพราะอะไรเพราะเขาได้ลิ้มรสแห่งธรรมะ ได้ลิ้มรส แห่งสัจธรรมที่พระเดชพระคุณ หลวงพ่อของเราบอกว่าลงมือทำ อยากรู้ว่าธรรมะเป็นอย่างไรลงมือทำแล้วท่านก็บอกวิธีทำตามหลักสูตรของท่าน นี่คือสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากๆเลย เพราะฉะนั้นอาตมาภาพเชื่อมั่นว่าธรรมะ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ วิริยัง เป็นธรรมะที่จับต้องได้สัมผัสได้กินได้ หลวงพ่อเป็นบุคคลในอุดมคติ ที่พวกเราทุกคนสัมผัสใกล้ชิดได้ตลอดเวลา เหมือนกับว่าท่านจะจากไปแล้วนะ เหมือนว่าท่านเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์แล้วนะ แต่ทำไมความรู้สึกของพวกเราเนี่ย ยังมีความรู้สึกว่าหลวงพ่อยังอยู่ยังนั่งอยู่ตรงนี้ ยังมีชีวิตชีวาอยู่ ไม่แน่นะอาจจะมีหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อ เดินได้พูดได้สอนธรรมะได้ เป็นเสียงหลวงพ่อ ตอนนี้ก็ทำกันได้แล้วเนี่ย อาจจะมีหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่ออิริยาบถต่างๆบรรยายธรรมะเอาเทปธรรมะใส่เข้าไปแล้วบรรยายลูกศิษย์ลูกหา สามารถฟังได้จากปากหลวงพ่อ เหมือนกับที่คนจีนเขา ทำหุ่นยนต์ เอ ไอ จำลองรูปแบบต่างๆ เช่นดาราหนังบุคคลสำคัญเนี่ย เช่นที่มาดามทูโซ่ จำลองขึ้นมา นี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังของเราเนี่ย อาจจะมีรูปลักษณะอย่างนั้นในอนาคตขึ้นอยู่กับว่าลูกศิษย์ลูกหา ผู้มีความเฉลียวฉลาดจะสืบทอดสืบสานสานต่ออุดมการณ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้เกรียงไกรได้อย่างไร เพราะฉะนั้นวันนี้ ท่านทั้งหลายได้มา ร่วมใจกันเพื่อที่จะ ลำลึกถึงคุณงามความดีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ผู้มีพระคุณต่อพระพุทธศาสนาต่อคณะสงฆ์ ต่อพุทธบริษัททั้งสี่ได้วางรากฐาน งานต่างๆเอาไว้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว มี วัดธรรมมงคลวัดศรีรัตน ธรรมารามวัดเทพเจติยาจารย์เป็นต้นเป็นฐานสำคัญ ในการปักหลัก เพื่อสืบสารงานพระพุทธศาสนา แล้วมีดวงใจแต่ละดวงที่กระจายอยู่ทั่วทั้งประเทศตามสาขาต่างๆของ พลังจิตตานุภาพกระจายอยู่อาตมาภาพเชื่อมั่นว่า พลังจิตตานุภาพของท่านทั้งหลาย จะเป็นพลังสำคัญในการสืบ คำสอนพระเดชพระคุณหลวงพ่อและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น ในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนาอาตมาภาพขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พระอริยสงฆ์อสีติมหาสาวก ตลอดจนถึงบุญญาธิการ ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรผู้เป็นที่รักยิ่งของเราทั้งหลาย ได้โปรดอภิบาลประทานพรปกปักรักษาท่านทั้งหลาย พร้อมครอบครัวญาติมิตรบริวารธุรกิจการงานเคหสถานยานพาหนะของท่าน จงแคล้วคลาดปลอดภัยอุดมร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สมปรารถนาจงทุกประการ พระธรรมเทศนามีนัยยะดังได้แสดงมาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ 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 อนุโมทามิ